เชื่อไหมคะ ว่าเชียงใหม่คือสวรรค์ของนักกินที่ทำให้ชาวต่างชาติถึงกับเครียด เพราะร้านอร่อยมันเยอะจนเก็บไม่หมด วันนี้เราจะพาไปดูภารกิจสุดยิ่งใหญ่ของคุณเซนายูทูบเบอร์สาวชาวเกาหลี จากช่องเซนาที่ประกาศกร้าวว่า ทริปนี้เธอจะตามเก็บร้านเด็ดที่bookmark ไว้ให้เกลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยมิชลินที่ต้องต่อคิว หรือคาเฟ่ลับในป่าที่รีวิวบอกว่าไม่อร่อยแต่อยากไปพิสูจน์ ไปจนถึงการบุกร้านหมูกระทะกับแก๊งเพื่อนยูทูบเบอร์ จะกินดุ กินจุ และรีวิวได้ตรงไปตรงมาขนาดไหน ไปติดตามเรื่องราวของเธอกันเลยค่ะ เริ่มต้นคลิปมา คุณเซนาก็เปิดประเด็นด้วยสีหน้าที่มุ่งมั่นสุดๆ เลยค่ะ เธอเปรยว่าวันนี้ตั้งใจจะตระเวนกินร้านเด็ดๆ แบบจัดหนักจัดเต็ม เพราะในเชียงใหม่มีlist ร้านที่เธอ bookmark เก็บไว้เยอะมาก ขืนปล่อยไว้แบบนี้แล้วไม่ได้ไปกิน คงรู้สึกเสียดายแย่ถ้าต้องบินกลับเกาหลีไปก่อน ดังนั้นแผนของวันนี้คือการกินอย่างขยันขันแข็งค่ะ โดยเริ่มจากร้านที่เธอเคยพลาดไปในรอบที่แล้ว จุดหมายแรกคือร้านข้าวซอยในตำนานอย่างข้าวซอยแม่สายค่ะ ทันทีที่ไปถึงบรรยากาศหน้าร้านคือคนแน่นขนาด เซนาอธิบายว่าที่นี่ต้องรับบัตรคิวและนั่งรอก่อน ซึ่งความพีคคือการันตีความอร่อยด้วยป้ายมิชลินไกด์ที่ติดเรียงรายกันถึง 5 ปีซ้อน ตั้งแต่ปี 2021 จนถึง 2025 เลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ได้บัตรคิวและรอประมาณ 20 นาที เธอก็ได้โต๊ะนั่ง ซึ่งที่นี่ด้วยความที่ลูกค้าเยอะมาก ก็เลยต้องนั่งจอยโต๊ะกับชาวต่างชาติท่านอื่นด้วย พออาหารมาเสิร์ฟ เมนูที่เธอสั่งคือข้าวซอยไก่ค่ะ หน้าตาดูธรรมดาแต่กลิ่นหอมฉุย เธอลองชิมคำแรกแล้ววิจารณ์ว่า ตัวเส้นมีความกรอบๆเหมือนขนมกรอบๆ ให้ความรู้สึกคล้ายๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสคาโบนาร่าหน่อยๆ น้ำซุปมีความเข้มข้น creamy และมีรสชาติเปรี้ยวหวานนำ ถึงแม้ว่าเธอจะออกตัวว่าไม่ได้ชอบผักชีเท่าไหร่ แต่พอลองกินน่องไก่เข้าไป เจ้าตัวถึงกับตาโต แล้วชมว่าไก่มันนุ่มมาก แทบจะละลายในปาก เนื้อไก่ร่อนออกจากกระดูกง่ายสุดๆ ค่ะ สรุปแล้วสาวเกาหลีคนนี้มองว่า แม้ข้าวซอยร้านนี้จะยังไม่ใช่ที่สุดในใจเธอ เมื่อเทียบกับร้านข้าวซอยนิมมานที่เคยทาน แต่ด้วยรสชาติกลมกล่อม และบริการแบบเป็นกันเอง ก็เข้าใจได้เลยค่ะ ว่าทำไมถึงได้มิชลินทุกปี ใครที่มีเวลาเหลือๆ เธอก็แนะนำให้ลองมาทานดูค่ะ อิ่มจากของคาวแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานใช่ไหมคะ เซนาพาเราเดินเท้าไปยังร้านที่ชื่อว่า Forest Bake ค่ะ ระหว่างทางเธอบอกว่าร้านนี้ตกแต่งสวยมากเหมือนกระท่อมในป่า พอไปถึงหน้าร้านคือสวยจริงอย่างที่คิดเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ เมื่อเปิดประตูเข้าไป ภายในร้านตกแต่งได้น่ารักเหมือนหลุดเข้าไปในนิทาน เค้กในตู้โชว์ก็น่าทานทุกชิ้น โดยเฉพาะ coconut cream pie ที่เธอมองด้วยสายตาเป็นประกายเลยค่ะ แต่ทว่ามีเรื่องที่น่ากังวลใจนิดหน่อยค่ะ เซน่าแอบกระซิบว่าตอนอ่านรีวิวร้านนี้ ส่วนใหญ่บอกว่ารสชาติไม่อร่อย แต่ด้วยความสวยของร้าน เธอเลยอยากมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง หลังจากที่สั่งพายมะพร้าวราคา 145 บาทมาลองชิม คำแรกที่ตักเข้าไป เธอทำหน้าครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะบอกออกมาว่า ก็อร่อยนะ ตัวฐานเป็น crumble ตรงกลางเป็นเนื้อมะพร้าว และด้านบนเป็นครีมมะพร้าว รสชาติไม่ได้แย่อย่างที่รีวิวบอก แต่อาจจะเลี่ยนไปนิดถ้ากินคนเดียวค่ะ ออกจากคาเฟ่มาได้สักพักระหว่างเดินเล่น เธอก็ไปสะดุดตากับร้านสตรีทฟู้ดข้างทางที่มีหม้อนึ่งเรียงราย ด้วยความสงสัย เธอเลยเดินเข้าไปดู และพบว่ามันคือขนมสาคูไส้หมู หรือที่เธอเรียกว่ามันดูหรือเกี๊ยวข้าวเหนียวค่ะ สิ่งที่อึ้งคือราคาถูกมาก แค่ 20 บาท หรือประมาณ 800 วอนเท่านั้นเอง สาวเกาหลีคนนี้ตัดสินใจซื้อทันที พร้อมกับโชว์ให้ดูว่าเขาแถมผักสลัดและพริกสดมาให้ด้วย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการกินที่เธอแปลกใจว่ากินเกี๊ยวห่อผักหรอ พอลองชิม เธอบอกว่าแป้งข้างนอกหนึบเหมือนต๊อก แต่ไส้ข้างในมีความหอมงา และรสชาติเหมือนไส้ขนมมากกว่า รสชาติแปลกใหม่แต่อร่อยดีค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เดินต่อมาอีกนิดเดียว เธอก็แวะร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน เซน่าเล่าว่าร้านนี้คนไทยรีวิวว่าดีมาก แถมทำเร็วสุดๆ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ เมื่อชามก๋วยเตี๋ยวมาวางตรงหน้า สิ่งที่เธอสังเกตเห็นคือปริมาณน้ำซุปที่ให้มาแบบขลุกขลิก ไม่ได้ท่วมเส้นเหมือนที่เกาหลี และปริมาณอาหารที่ดูน้อยนิดน่ารัก แต่เธอกลับมองโลกในแง่ดีว่า ดีแล้วจะได้กินหลายอย่างไง รสชาติของชามนี้เธอบอกว่ามีความเปรี้ยวหวานสดชื่น เหมาะกับอากาศร้อนๆมากๆเลยค่ะ แม้จะยังไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในชีวิต แต่ก็ถือว่าเป็นมื้อที่ฝากท้องได้สบายๆค่ะ ในขณะที่นั่งทานอยู่นั้น เธอก็มองออกไปนอกร้านเห็นแม่น้ำปิงสีขุ่นๆ แต่เซน่ากลับพูดด้วยรอยยิ้มว่า ถึงน้ำจะไม่ใส แต่วันนี้อากาศดีมาก และสิ่งที่ทำให้เธอหลงรักเชียงใหม่จริง ๆ คือผู้คนค่ะ เธอเล่าด้วยความประทับใจว่า เดินไปทางไหนก็มีแต่คนยิ้มให้ คนเชียงใหม่ใจดีและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากๆ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ตัดภาพมาที่ร้านกาแฟอีกแห่งชื่อว่าบานเวียงคอฟฟี่ค่ะ ร้านนี้เซน่าบอกว่ามีเมนูเด็ดคือกาแฟน้ำส้ม ที่ใช้ส้มสดๆ คั้นกันให้เห็นจะๆ จังหวะที่บาริสต้ากำลังทำเธอตื่นเต้นมาก เพราะเขาใส่น้ำส้มเยอะสะใจสุดๆ นอกจากนี้เธอยังสั่งน้ำมะพร้าวปั่นมัทฉะมาด้วยลอง พอได้ดูดน้ำกาแฟส้ม ตาเธอก็ลุกวาวทันทีค่ะ เจ้าตัวการันตีเลยว่า อร่อยมาก อร่อยกว่าแบรนด์ดัง ๆ อีก ความเปรี้ยวหวานของส้มสดตัดกับกาแฟได้ลงตัวสุดๆ จนเธอยกนิ้วโป้งให้รัวๆ พร้อมโชว์ skill ภาษาไทยคำว่า อร่อยมากๆค่ะ ให้คุณลุงเจ้าของร้านฟังทำเอาคุณลุงยิ้มแก้มปริเลยค่ะ เติมพลังเสร็จแล้วก็ถึงเวลาช้อปปิ้งค่ะ เซน่าเดินไปเจอร้านขายเครื่องครัวไม้ชื่อว่า The Story สินค้าดูดีมีคุณภาพมาก แต่เธอแอบบ่นอุบอิบว่าราคาแอบแรงไปนิด ช้อนไม้คันละ 70 บาท แต่ก็ยอมซื้อเพราะดีไซน์สวย ทว่าความพีคมันอยู่ที่ร้านถัดไปค่ะ เธอเดินไปเจอร้านขายจานชามสังกะสีเคลือบสีพาสเทล ราคาแค่ 55 บาท ถูกกว่าช้อนไม้อีกค่ะ เธอถึงกับหัวเราะแห้งๆ แล้วบอกว่ารู้งี้ซื้อร้านนี้ดีกว่า แต่สุดท้ายก็ได้จานสีน่ารักน่ารักติดมือกลับมา 3 ใบ พร้อมกับเดินดูงานสารงานแฮนด์เมดบ่อที่กาดวโรรส ซึ่งเธอก็ไม่พลาดที่จะแวะซื้อมะม่วงกวนร้านดังกลับไปเป็นฝากด้วยค่ะ ตกเย็นบรรยากาศเปลี่ยนไปเป็นความคึกคักค่ะ เซน่าได้นัดเจอกับเพื่อนยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีช่องโซพุงจก เพื่อไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่กัน ทันทีที่ถึงร้าน ความวุ่นวายก็เริ่มขึ้นค่ะ ลายอาหารอลังการมาก ทั้งหมูทั้งกุ้งแม่น้ำ แต่จานที่ให้ตักดันเล็กเท่าฝ่ามือ เธอเลยแซวว่าสงสัยต้องเดินตักกันมันเลยทีนี้ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะค่ะ การย่างหมูบนเตาถ่านร้อนๆ พร้อมกับเม้าท์มอยกับเพื่อนๆ คือความสุขที่แท้จริง เซน่าโชว์วิธีกินสูตรเด็ดคือ เอาหมูสามชั้นพันเห็ดเข็มทองแล้วย่าง พอกินเข้าไปเสียงกรุบกรับดังฟังชัดมากค่ะ เธอเคี้ยวตุ้ยตุ้ยแล้วบอกกับกล้องว่าอร่อยน้ำตาไหล แม้เตาจะร้อนและพื้นที่ย่างจะเล็กไปหน่อยสำหรับคนเกาหลี แต่รสชาติคือชนะเลิศค่ะ ปิดท้ายค่ำคืนนี้ด้วยของหวานค่ะ แม้จะอิ่มจนพุงกาง แต่พวกเธอก็พากันเดินเท้ากว่า 30 นาที เพื่อไปร้านกูฟิวชั่นโรตี ตามคำแนะนำของเพื่อน ระหว่างที่รอโรตีก็มีการสอนนับเลขภาษาไทยกันอย่างสนุกสนานค่ะ พอโรตีมาเสิร์ฟ เป็นโรตีราดวิปครีมและฝอยทองฉ่ำๆ เซนาตักเข้าไปแล้วทำตาโต บอกว่าแป้งกรอบมาก ไม่เหมือนโรตีที่เคยกินทั่วไป มันมีความพายกรอบผสมกับความหวานของฝอยทอง เป็นการจบวันที่สมบูรณ์แบบสุดๆ ค่ะ แต่ทว่าตอนจบอาจจะไม่สวยหรูอย่างที่คิดค่ะ เพราะพอกลับถึงที่พัก ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก จนเกิดน้ำท่วมขัง เซนาบอกลาคลิปนี้ด้วยความกังวลเล็กน้อยว่า พรุ่งนี้ต้องย้ายโรงแรมท่ามกลางสายฝน แต่ไม่ว่าอุปสรรคจะเป็นยังไง เธอก็ยังยิ้มสู้และประทับใจในความอร่อยและความน่ารักของเชียงใหม่สุดๆ ค่ะ เห็นไหมคะว่าการเที่ยวไทยในมุมมองของชาวต่างชาติ เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและรอยยิ้มเสมอ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวการเดินทางสนุกๆ และอยากเห็นเมืองไทยในมุมมองใหม่ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องส่องไทยผ่านเลนส์โลกเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ